สวัสดีนี่เจนะ โอ้ยเจจะมาเล่าเรื่องคางโกเมะ เด็กคางเติ่งของเจ นางก็ไม่อยู่กับเจได้สักพักใหญ่ๆแล้วแหละคนอื่นขายไปหมดแล้วเหลือแค่นางคนเดียวนางก็มี story เล็กๆ ก่อนที่จะเจอนะคะ ก่อนอื่นเลยนางขอแนะนำให้รู้จักผู้ชายผมสีเงินคนแรกของนาง คนนี้คือคุณชายอินุยาชะ นักธุรกิจประจำเมือง รวยมากๆ แต่โทษทีเขาชอบเด็กเจอะ อกหักไปสิจ๊ะ เด็กเจคนแรกค่ะคนนี้นะคะ นี่รูปพรีเวดดิ้งว้ายสวยงามที่สุดเลย นะ มองตากันก็หวานซึ้งคาโงเมะเสียใจมากเลยเดินสู่เส้นทางของเจ ยินดีด้วยนะคะคาโงเมะสู่เส้นทางของเจ ตอนแรกนางมาเนี่ยเจก็แนะนำให้รู้จักผู้ชายผมสีเงินคนที่สอง คนนั้นก็คือมิยามุระนะคะ ตอนแรกๆความรักก็ดูเหมือนจะไปได้ดี แต่บังเอิญมิยามุระไม่ค่อยจะใส่ใจนางเท่าไหร่เลยนะคะ นี่ก็รูปตอนเดทเนอะ เมื่อเทียบกับเด็กๆคนอื่นในบ้าน นางดูไม่ค่อยจะ lucky in love เมื่อยิ่งเทียบกับลิสต้าแล้ว อุ้ยแฟนนางมาหาทุกวี่ทุกวันจนนางได้แต่งออกเรือนไปอย่างที่เห็นในภาพ เซยามารับมาส่งทุกๆวัน แม้กระทั่งน้องเล็กในบ้านที่เจคิดว่าจะขายไม่ออกอย่างอูราระ เจก็หามาให้จนเดททุกวัน คนนี้ยามาดะริวนะคะ จรรยาบรรณน่ะเนาะ เจเลยจำเป็นต้องหาผู้ชายผมสีเงินคนที่สามค่ะฮิเมคาวะ มาให้คาโงเมะดูใจแล้วศึกในครั้งนี้ศึกระหว่างมิยามุระกับฮิเมคาวะใครจะได้คาโงเมะไป เป็นกำลังใจให้เจกับคาโงเมะด้วยนะคะในตอนหน้า